ที่เราก็มามองดูปัญหาของเราว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าจริยธรรมหรือศีลธรรมนั้นมันเป็นเรื่องอะไร คือมันเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นขั้นหนึ่งของศาสนาคือเป็นเรื่องทางจิตใจ เมื่อไอ้ส่วนใหญ่คือตัวศาสนาเป็นอัมพาตนะศีลธรรมมันก็ปล่อยกระจอกงอกง่อยไปตาม เวลานี้มันเหมือนกับว่านอนเป็นอัมพาต นอนกรอกตาดิ้นกระดอกกระแดกอยู่บนที่นอนไปไหนไม่ได้ แม้ว่าไอ้ผิวไอ้ไอ้ ไอ้เปลือกไอ้สัญลักษณ์มันจะวิ่งว่อนไป แม้ว่าพระไตรปิฎกจะถูกพิมพ์ขึ้นทุกภาษาก็เถอะ มันก็ไม่เป็น เป็นความจริงที่ว่าไอ้ตัวศาสนามัน จะเจริญได้ มันเว้นไว้แต่ว่าคนเข้าใจแล้วไปปฏิบัติ เมื่อเมื่อยังไม่เรียนพระไตรปิฎกกันมากเสียอีกคนยังมีศีลธรรมดี เพราะว่าเขากลัวบาปก็พอแล้ว เขาหวังจะได้บุญก็พอแล้ว พอมีการศึกษาทางอักษรศาสตร์วรรณคดีคือพระไตรปิฎกก้าวหน้าขึ้นมันกลายเป็นประมาทมากไปเสียอย่างเดี๋ยวนี้ นี่เรียกว่าปัญหามันยากเหลือเกินมันซับซ้อนเหลือเกิน ความก้าวหน้าทุกอย่าง มันล้มเหลวล้มเหลวในทางที่จะสร้างสันติภาพ และศาสนาที่เป็นสิ่งที่จะสร้างสันติภาพจริงๆก็ถูกทอดทิ้งถูกเหยียบย่ำเลย ให้พระเจ้าตายแล้วให้ศาสนาไม่จำเป็น นี่และผลมันก็เกิดขึ้นอย่างที่เพิ่มความยากลำบากให้แก่พวกเรา ที่เป็นครู เกิดความจำใจจำเป็นจำใจที่ศาสนาหรือองค์การศาสนาหรือสถาบันศาสนาเนี่ย จะต้องผ่อนผันตามความประสงค์ของสถาบันทางการเมืองเป็นต้น แม้แต่ว่าทางเศรษฐกิจ พวกอาเซียจะมาดึงพระไปทำอะไรก็ได้ คุณก็เห็นนี่มาก็ไม่ต้องพูดดีกว่า เรื่องอะไรมันอยู่ใต้อิทธิพลของวัตถุนิยม ไปเดินตามก้นวัตถุนิยมโดยไม่รู้ตัวก็มี โดยรู้ตัวแท้ๆก็มี แต่ว่าถูกบังคับก็มี มันหมดกำลังที่จะต่อต้าน และปัญหามันก็เกิดหนัก ขึ้นมากขึ้นไปอีกเกี่ยวกับจริยธรรม แล้วเขามาบอกว่าพวกครูช่วยทีพวกครูช่วยทีช่วยแก้ไขปัญหาทางจริยธรรมทางศีลธรรมมันก็น่าหัวเราะ แต่เมื่อมันเป็นหน้าที่เราก็หลีกไม่ได้ เราก็ต้องพยายามไปตามความสามารถ เอาละทีนี้จะมองกันกว้างๆหน่อยว่าไอ้ความก้าวหน้าความเจริญความก้าวหน้าที่บูชากันนักในโลกนี้ ที่คนไทยทุกคนไปตามก้นฝรั่งนั่นมันจะมีผลอย่างไร คือว่าความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทางวัตถุอย่างวิ่งหรือบินไปในเวลานี้ในโลกนี้มันมีผลอะไรเกิดขึ้น อาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟัง ว่าเดี๋ยวนี้กำลังก้าวหน้ามากนะก้าวหน้าจริงๆนะนี่ไม่ต้องอธิบายนะ ตัวไปโลกประจันหรือจะไปอะไรต่อกันมาอีก ในทาง วัตถุในทาง ส่วนบุคคลหรือว่าส่วน รวมมันเป็นความเจริญก้าวหน้า เดี๋ยวนี้เราอยู่ในระดับที่เรียกว่าสูงมากทีเดียวในความเจริญก้าวหน้า แต่แล้วมันเป็นไปเพื่อทำให้ เรานี่เกลียดพระเจ้ายิ่งขึ้น ความเจริญสูงสุดในโลกเวลานี้ทำให้เราเกลียดธรรมะเกลียดศาสนาเกลียดพระเจ้ายิ่งขึ้น ถึงกับพวกฝรั่งเขาพูดกันว่าพระเจ้าตายแล้ว โดยเฉพาะพวกฝรั่งหนุ่มๆที่มาที่นี่เสมอๆเนี่ย จะใช้คำพูดอย่างนี้หน้าเฉยตาเฉยพระเจ้าตายแล้ว ผมไม่ถือศาสนาอะไรนี่ ฝรั่งหนุ่มๆว่าอย่างนี้ผมไม่ถือศาสนาอะไรไม่มีศาสนาอะไร เรามาทำไมมาสนใจพุทธศาสนาก็ว่าเผื่อว่า จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อย่างนี้คนไม่ยอมมีศาสนา ความเจริญ สูงสุดของมนุษย์ในโลกมีขึ้นเพื่อให้คนเกลียดศาสนาหรือเกลียดพระเจ้ามากขึ้น อีกทางหนึ่งมันก็ทำให้ ได้มีการคุมกำเนิดเพิ่มขึ้น นี่ทางนี้ก็มองดูสิ ความเจริญของโลกทุกๆวิถีทางมี กระทั่งถึงการแพทย์การอะไรนี่มันก็เจริญเพื่อให้เราต้องคุมกำเนิดกันมากขึ้นเร็วขึ้นดวงด่วนจี และทำความยุ่งยากมากขึ้น มันจะเรียกเป็นส่วนดีหรือส่วนร้ายก็ตามใจ แต่ทีนี้มันก็ทำให้ จะสามารถทำสงครามฆ่าฟันกันคราวละมากๆได้ยิ่งขึ้น ถ้าไม่มีความเจริญอย่างเดียวนี้เราไม่สามารถฆ่ากันคราวละหมื่นละแสนได้อะ เดี๋ยวนี้เรามันเจริญ เราจึงมีมือที่สามารถฆ่าเพื่อนมนุษย์กันครั้งละหมื่นละแสนละล้านก็ได้ต่อไปในอนาคต และทีนี้มันทำให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่อย่างผิดธรรมชาติยิ่งขึ้น ข้อนี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับคำพูด ที่เราเจริญกันมากมายในโลกนี้มันจะทำให้เราเป็นอยู่ชนิดที่ผิดธรรมชาติมากขึ้น นี่มนุษย์จะเป็นอะไร ถ้ามันผิดธรรมชาติมากขึ้น มันจะมีโรคภัยไข้เจ็บประหลาดแปลกประหลาดออกไปนี่ ยิ่งเรายิ่งเป็นอยู่ผิดธรรมชาติเราก็ยิ่งมีจิตใจชนิดที่สงบยาก